สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฮันนี่อีกแล้วค่ะ ดวงที่เห็นนี้นะคะเป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละราศีเลยค่ะแต่อย่างที่ทราบนะคะว่าพี่ฮันนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะดูดวงในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพูดถึงการงานการเงินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ รวมกับไพ่ออราเคิลนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ตอนนี้มีดาวอยู่ในเรือนลัคนานะคะ ก็คือดาวจันทร์นะคะ ที่อยู่ในเรือนลัคนานะคะ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ แต่ดาวจันทร์นี่เป็นดาวที่เคลื่อนที่เร็วนะคะ อยู่ประมาณราศีละสองวันเนี่ยเขาจะขยับแหละนะคะ เวลาที่มีดาวจันทร์เนี่ยมาอยู่ในเรือนลัคนาเนี่ยก็ทำให้เจ้ารักเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปตีความนะคะกับไพ่ออราเคิลที่เราจะจับนะคะ ดูว่าความรักเป็นยังไงนะคะ ซึ่งพี่ฮันนี่นะคะจะใช้ไพ่ชุดจุดเทียนสองนะคะในการทำนายนะคะ ซึ่งการทำนายของพี่ฮันนี่นะจะเป็นแบบว่ากระชับฉับไวรวดเร็ว ตรงไปตรงมา ความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดูด้วยออราเคิลนะ ความรักของชาวราศีตุลช่วงนี้ อืม ตามหน้าไพ่นะคะ นะ มันเหมือนเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอะยังไม่แน่ใจเลยนะแล้ววิตกกังวลกับความสัมพันธ์นะคะนะไม่ว่าคุณกำลังจะเริ่มความสัมพันธ์กับใคร หรือว่าคุณนะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้าง สับสนอะเหมือนกับว่าเอ๊ะเราจะดำเนินความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางใดนะบางคนอาจจะคิดเอ่อ กล้ากลัวหรือบางคนคิดจะ จริงจัง หรือคิดจะเลิกก็ยังไม่แน่ใจนะจริงๆอะอืม บุคลิกของคนราศีตุลอะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างเนี่ยที่คิดละเอียดละอออยู่แล้วแบบเนี้ยนะคะยิ่งช่วงต้นเดือนแล้วก็ช่วงกลางเดือนเนี่ยมันจะมีดาวมะเร็งดาวมากลุ่มเนาะมันจะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลมากกว่าปกติในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจะให้ตัดสินใจกับความสัมพันธ์ไหมคิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ประคับประคองไปก่อนอาจจะ work กว่าเนาะก็ยังไม่ต้องตัดสินใจอะไรนะคะปล่อยไปดูซิว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงดาวมันจะส่งผลดีหรือว่ามันจะช่วยทำให้เราตัดสินใจยังไงได้บ้างไหมเพราะว่า ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ความสัมพันธ์ ก็ เหมือน มันขึ้นอยู่กับความวิตกกังวลของเรามากกว่าอ่ะจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เกิดขึ้นหรืออะไรยังไงหรอกค่ะมันเกิดขึ้นกับใจเราแค่นั้นนะคะยิ่งเดือนมิถุนาเนี่ยดาวทำมุมไม่ค่อยจะดีกับทุกราศีอยู่แล้วนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆนะคะเผื่อเดือนหน้าจะดีขึ้นนะให้กำลังใจค่ะก็ไม่ได้แย่นะอืม